มันมันก็โยงยาวมาถึงกับว่าไม่ว่าปัญหาในทุกๆเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันก็โยงมาถึงว่าคนตอนเนี้ยก็เข้าใจพุทธศาสนาผิดเพี้ยนเละเทะไปหมดใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็จะมาบอกว่าเนี่ยคนนู้นก็เสื่อมคนนี้ก็เสื่อมพระก็เสื่อมพุทธศาสนาเสื่อมอะไรเงี้ย พุทธศาสนามันเสื่อมตรงไหน
อืม
เออล่าล่าสุดฟังแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าใช่
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าพุทธศาสนามันเสื่อมอะไรคนมันเสื่อม
อืม
ถูก
แล้วยังไงอ่ะ
ใช่
อืม
อืมเอ่อก็เคยได้ยินสักพักแล้วก็มีมีข้อความมีบทความซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะที่ของหลวงปู่หาหลวงปู่ไดโนเสาร์อ่ะ
ครับ
อ่ารู้จักใช่ไหม
หลวงปู่หาสุขะ เอ้ยไม่ใช่
อ๋อเฮ้ยเธอ
เออโอเค
อ่ะ อ่าเขาเขาถ้าเขาไป search ดูก็ได้หลวงปู่ไดโนเสาร์อ่ะ
อืม
เออก็มีคนไปถามท่านบอกว่าตอนนี้มันมีข่าวข่าวเรื่องพระไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคารพพระสงฆ์ได้ไหม เคารพแต่พระพุทธกับพระธรรมได้ไหม
อืม
อืม
เออเออหลวงปู่หาบอกว่าอ๋องั้นเธอไม่เคารพเราดิ
อืม
เอาละเธอเป็นพระสงฆ์ไง
อ่าอ่า
บอกไม่ใช่เว้นหลวงปู่ไว้คนหนึ่งอ้าวหลวงปู่ไม่ใช่พระสงฆ์เหรอ
อ่
อืม
อ้าว
า
เอาเอาเอาไงอ่ะก็แต่ว่าพระมันอื่นไม่ดีนู่นนี่นั่นเลยก็แบบเอ้าแล้วตกลงหลวงปู่ทำอะไรผิด
อืม
อ่า
อืม
แล้วจะเว้นให้คนเดียวแล้วคนอื่นไม่คิดว่ามันมีคนดีๆบ้างเหรอมันก็น่าจะมีคนดีๆเหมือนหลวงปู่บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ ถูก
อ่ะก็ใช่ไหมหลวงปู่ก็เลยบอกว่าพระรัตนตรัยสามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม อืม
มันคือสามขา
อืม
ล้มไปข้างหนึ่งมันพังนะ
พัง
ไม่ได้
ครับ
ต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่พระสงฆ์มันไม่ได้แปลว่าทุกคนที่ห่มผ้าเหลืองแล้วเป็นพระ
อืม
อืม
สงฆ์ไม่ใช่
ใช่ใช่
พระสงฆ์จริงๆแล้วว่าพระสงฆ์ลึกๆในความหมายของพระรัตนตรัยสามอย่างพระสงฆ์เนี่ยแปลว่าพระอริยสงฆ์
อืม
อืม
ไม่ใช่สมมุติสงฆ์
อืม
อ่าพระอริยสงฆ์ก็คือตั้งแต่คนที่เป็นพระโสดาบันขึ้นไป
ครับ
อันนี้เราจะไปรู้ได้ไงใช่ป่ะ มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือหลวงปู่หาก็บอกต่อบอกว่าเวลาเธอไปไปร่อนทองอ่ะ ในแม่น้ำเวลาเขาร่อนทองเนี่ยถามว่ามันได้ก้อนกรวดได้ดินหรือได้ทองมากกว่ากัน
อืมอืมอืม อุ้ยมันต้องได้ดินสิ
อ่าต้องก้อนกรวดได้ดินเยอะ
ใช่ไหม
อืมใช่
กว่าใช่
บางทีเนี่ยทองแทบไม่มีด้วยซ้ำ
อ่า
ใช่
อ้าวแล้วเธอไม่ต้องกรองเหรอไงอ่ะ
อืม
เธอก็ต้องกรองไม่ได้แปลกผู้คนต่อให้ไม่เป็นพระมันก็ต้องกรองเปล่าวะ
ถูก
ใช่ใช่
มันก็เป็นเรื่องปกติแต่จะไปเหมารวมหมดทั้งหมดแล้วนั่นคือขี้หมดแล้ว
อืม
ถ้าไม่มีทองนั่นน่ะ
ถูก
ใช่ไหมเออแต่ถ้าไม่กรองแล้วอยากจะไม่กรองแล้วก็เอาแต่กรวดดินก็แล้วแต่
ใช่ อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่ประเด็นเลยเพราะ เราอยากจะให้ทำความเข้าใจว่าจริงๆอ่ะในทางพุทธแต่พุทธคือทางรอดจริงๆ
อืม
ทางรอดที่ว่าพุทธไม่เคยสอนว่าชีวิตฉันตกต่ำอ่ะเงี้ยตัวอย่างของพี่ใหญ่
อืม
พี่ใหญ่ฉันไม่ได้เป็นแบบว่าชีวิตฉันแย่
อืม
เออฉันไปไหว้ไอเด็กไม่ใส่กางเกงดีกว่า
อ่า
ปึ๊บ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 แล้วคิดว่า
เออ
จะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะหรือพี่พี่ใหญ่อาจจะแอบ
เออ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 
หรือว่าแอบไป
ไปไหว้ก็ได้เออ
ไม่มีไม่มีไม่เคยไป
แอบไปไหม
ไม่รู้ไม่รู้
เอาความจริงพี่
ไม่เคยไป
แมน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 
ไม่เคยไปคุยกับคนนี้ก่อนไง
อ๋อ
นั้นเราควรจะปรับความเข้าใจผิดใหม่ๆในในในเรื่องของพุทธก่อนเนาะพุทธไม่เคยสอนให้ไปไหว้พุทธ
เออใช่ ใช่
ครับ
ไม่เคยสอนให้ไปขอ
อืม
ไม่เคยสอนให้ไปขอ
อ่า
อืม
พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้ขอ พระดีๆก็ไม่เคยมาสอนให้ขอ
อืม
อืม
สิ่งที่ขอได้คือคำว่าขอพร พรแปลว่าอย่างเงี้ยเหมือนพี่ใหญ่ไปขอหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า
ใช่ อ่า
อดทนหน่อยนะ
อ่าอดทนอีกนิดนะลูกนี่คือพรของหลวงพ่อพรก็คือให้เราอดทน
อ่า เออ เนี่ยแหละ ให้กำลังใจให้สติให้ปัญญารู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไง
ใช่ อืม
อันนี้คือสำคัญ
อืม
อันนี้คือหน้าที่ของพระเด้อ
ครับ
เออพระไม่ได้มีหน้าที่ให้หวย
ใช่
นะพระไม่ได้มีหน้าที่ทำประกอบพิธีกรรมแล้วก็ใช้ข้ออ้างว่า
อืม
เออทำไปเพราะมันเป็นเปลือกของพุทธศาสนา
อืม
จะทำให้แบบคนเข้ามาวัดอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ทำไม่ผิดนะ
อืม
ทำพิธีกรรมก็ไม่ได้ผิดแต่ทำพิธีกรรมเสร็จแล้วได้เทศได้สอนได้ให้ปัญญาหรือเปล่า
น่า
อืม
อืม
ถ้าทำเสร็จแล้วก็บอกว่าเออเป็นอุบายทำให้โยมสบายใจแล้วจบ แล้วไม่คิดให้ปัญญาเลยเหรอ
อืม
ไม่ได้เด้อ เออเรารับอาหารรับเนาะพระนี่คือผู้ขอเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะไปเดินบิณฑบาตนี่คือเป็นผู้ขอเนาะ
อืม
เออเขาให้ข้าวให้อะไรให้ชีวิตที่ดีใช่ไหมไม่ต้องไปออกหากินเอง
เพื่อ ได้ศึกษาธรรมวินัย
เพื่อศึกษาศึกษาเสร็จเราก็ต้องให้ปัญญากลับไปกับโยมด้วยนี่คือหน้าที่ไม่ใช่ทำพิธีเสร็จรับตังค์เสร็จจบไม่ใช่เด้อ
อืม เพราะว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก
อืม
อ่ะ
อืม
ก็ต้องเผยแผ่ธรรม
เราต้องเป็นเนื้อนาบุญจริงๆเออคือนี่ไม่ได้พูดถึงเฉพาะพระสงฆ์นะทุกคนทุกคนก็มีหน้าที่เราก็มีหน้าที่ของตัวเองใช่ไหมเพราะนั้นเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วพุทธสอนอะไรสอนให้
อืม ครับ อืม อืมอืม
อืม
เรา เอ่อเพียรพยายามอย่างถึงที่สุดเนาะการจะทำอะไรประสบความสำเร็จอ่ะอย่างดูอย่างพี่ใหญ่สิ่งที่พี่ใหญ่ทำก็คือมีฉันทะหรือเปล่าล่ะ
อืม
มี
อืม
หรือว่าทำเพราะความอยากโลภอย่างเดียวใช่ป่ะถ้าไม่มีฉันทะนะอยู่ต่อไม่ได้หรอกหนี
ขันติ อืม
อิทธิบาทสี่สำคัญใช่อืม
ใช่ก็จะหนีไปใช่ไหมฉันทะมีวิริยะด้วยมีการลงมือทำจริงๆ
อืมอืม
อืม
ไม่ใช่
อืม
ถ้าพี่ใหญ่แบบสั่งอย่างเดียว
อ่า
ไม่ทำไม่รับโทรศัพท์ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ฮะเออ
เออทำไปทำไปทำไปหนีดีกว่าเนี่ยนอนเล่นเงี้ยก็ได้ใช่ป่ะเออหนีเอาพาภรรยาไปกินสุกี้อย่างเดียวก็ได้เงี้ยก็ไม่ไงก็มันยังลงมือทำมีฉันทะมีวิริยะใช่ไหมมีจิตตะคือใจก็จดจ่อในการที่เราไม่ทิ้งไม่หนีตั้งใจจะแก้ปัญหายังไง
อืม เออ เออ ใช่
ครับ
อืม
แล้ววิมังสาคือวิมังสาโคตรสำคัญเลยคนไทยไม่ค่อยสนใจ
จบที่ตัวนี้แหละเนาะอืม
ใช่เพราะเราต้องมีการประเมินมี assessment ตลอดว่าปรับปรุงยังไงผิดพลาดตรงไหนอันนี้ดีหรือเปล่าเรารักจริงหรือเปล่าเราลงมือทำเต็มที่หรือยัง
อืม
อืม
เนี่ย เรื่อง
อันนี้ต้องทำตลอดวิมังสาคือมันต้องวนตลอดนะ
ใช่ ใช่ อืมนั้นย้อนกลับมาว่าถ้าเราปรับความเข้าใจพุทธที่ถูกต้องแล้วว่าพุทธจริงๆคืออะไรเราจะไม่รู้สึกว่าพุทธสอนบ้าบอคอแตกอ่ะเราจะเข้าใจจริงๆว่าสิ่งที่พุทธสอนคือเรื่องธรรมชาติจริงๆ
อืม
<coughs> ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดแผกพิสดารอะไรเลย
อืม
<coughs> ถัดมาถ้าเรามองว่าจริงๆแล้วอ่ะในทางพุทธศาสนามุ่งสอนอะไร อ่ามุ่งสอนอะไรสอนให้ไปสวรรค์ไหม
ไม่
ไม่นะอืม
ไม่
อืม
พุทธไม่เคยสอนให้ไปสวรรค์นะ
อืม
ไม่เคยให้ปรับภพภูมิไปภพไหนนะ
ไม่
อืม
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนบอกว่า ทำบุญเท่านี้เถิด แล้วเธอจะได้ไปสวรรค์ชั้น
ชั้นดุสิต
ดาวดึงส์
มีมีบางวัดสอนนะ
ดาวดึงส์
ไม่รู้
เฮ้ยเราไม่พลาดพิง
ไม่ไม่จะอยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนทำรับเหมาอ่ะ
ครับ
มีมีคนที่เป็นผู้รับเหมาอ่ะเขามาเล่าให้ฟังเขาไปทำงานที่วัดหนึ่ง
อ่า
อืม
แล้วแล้ววัด ไม่จ่ายเงินวัดบอกว่าเดี๋ยวอาตมาจะให้หลวงพ่อเอ้ยจะให้โยมเนี่ย
อืม อ่า
เออได้ไปสวรรค์ชั้นนี้แทน
นี่
แต่ว่าอาตมาไม่จ่ายคือมีอย่างนี้ด้วยจริงๆคือแบบเราเป็นผู้รับเหมาก็เอาได้ด้วยเหรอ คือคือไม่จ่ายไม่จ่ายตังค์แต่ว่าให้เราขึ้นสวรรค์ชั้นนี้แบบอัปเกรดได้ด้วย
ก็
เดี๋ยวนะต้องเราต้องซื้อเหล็กมานะเหล็กเราต้องใช้เงินซื้อ
เขาหลอก ก็ก็เขาก็คิดว่าเหล็กมันต่อขึ้นไปเป็นบันไดไงแล้วมันก็จะขึ้นไปถึงสวรรค์ได้อะไรอย่างนี้
งงมากเออมีอย่างนี้ด้วยจริงๆอันนี้อันนี้อันนี้เคสจริงๆนะเออ
อ่า
แล้วแล้วคนก็เชื่อเยอะด้วยนะ
งงมาก คนไม่เชื่อแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ <laughs> คือก็ทำไปแล้วอ่ะแต่ไม่ได้ตังค์แต่แต่ได้ขึ้นสวรรค์เขาบอกว่าให้ขึ้นสวรรค์ชั้นอะไรนี่แหละเออ
อ่าฮะ อ๋อได้ขึ้นสวรรค์
อ่าอย่างเงี้ยคือพุทธศาสนาไม่เคยมานั่งสอนว่าให้คุณทำดีแล้วเพื่อขึ้นสวรรค์
เออ เวรกรรมจริง อืม
อืม
แล้วทำผิดนู่นนี่น่าจะต้องตกนรกชั้นขุมไหนนุ่มไหนอันเนี้ยจริงไม่มีนะ
อืม
ไม่มีครับ
เออสวรรค์มันอยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
อืม
อืม
เออทำอะไรดีๆเราก็สบายใจใช่ไหมเราไม่ต้องหลบหนีนะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
เรามันผิดพลาดแต่มันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของเราทั้งหมดถูกไหมมันเกิดนี่เกิดสิ่งเราก็แก้ปัญหาเราไม่ได้หลบหนีไปไหน
อืม อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเรามันเกิดนะ
มาด่า มาด่าได้ทุกวัน
ใช่ไหม
เอออยากด่าก็มาด่าได้เออ
เราไม่ได้หนีเออเพราะนี่คือความเป็นจริงเพราะฉะนั้นในทางพุทธไม่ได้บอกให้เราขึ้นสวรรค์และก็ไม่ได้ล่อโดยการทำความดีไม่ได้บอกขอให้ใครว่ามาทำดีเถอะ
เออ
มาทำบุญเถอะ
อืม
เออ
เออทำอย่างนี้แล้วจะดีนะ
อืม
เฮ้ยมาทำบุญแล้วชีวิตคุณจะดี อ่าชีวิตตกต่ำใช่ไหมมาลอดท้องไม่รู้อะไรสักอย่างอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวชีวิตจะดี ชีวิตแย่มาสะเดาะเคราะห์
อืม
เฮ้ย เคราะห์ไม่ใช่กุญแจสะเดาะได้ด้วยเหรอ
โอ้โห โอ้โหจ้ะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
มันมันสะเดาะกันได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ฮะ
เออชีวิตแย่ไปทำนู่นทำนี่แล้วแบบโอเคมันเป็นมันเป็นอุบายทางใจใช่แต่
เออ
อ่า
อย่าลืมนะอุบายทางใจเสร็จแล้วอย่าลืมให้ปัญญาเน้นอย่างนี้
อืม
ทำอุบายทางใจไม่ผิดบอกเลยไม่ผิดเช่นบอกว่าให้คนไปนอนในโลงศพเพื่อสะเดาะเคราะห์
อืม
ไม่ผิดนะ
อ่า
ไม่ผิดแปลว่าทำให้เกิดเจริญมรณานุสติแล้วก็เกิดความเข้าใจว่าเออสุดท้ายเราก็ต้องตายเนาะเราเอาเอาอะไรไปไม่ได้เนาะ
ถูก
อืม
สุดท้ายมันมีที่แค่นี้เอง
อืม
เออเกิดความสบายใจละขึ้นมาแล้วหลวงพ่อก็ต้องให้ธรรมะ
แต่โดยส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้น
ให้ปัญญาต้องให้ปัญญาต้องให้
อืม
อืม
ปัญญาว่านี่เห็นไหมโยมโยมคิดมากนู่นนี่สุดท้ายโยมตายไปโยมไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
อันนี้โอเค
ครับอันนี้ให้ปัญญาได้
อันนี้ไม่ผิด
อ่า
อันนี้ไม่ผิด
เป็น
อืม
สบายมาก
กุศโลบายให้ให้ระลึกถึง
ใช่ ใช่ไหว้พญานาคผิดไหม
อืม
อ่าไม่กล้าตอบดิไม่กล้าตอบกลัวทัวร์ลง
ไม่ได้ไหว้ไม่ได้
บอกว่าคนไหว้บูชาพญานาค
เยอะแยะ
ลองถามว่าไหว้ในฐานะอะไรก่อนนะ
อ่า
ถ้าเคารพบูชาเป็นที่พึ่งไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าไหว้ในฐานะอ่ะไหว้ผู้ใหญ่
เออเหมือนเหมือน
สวัสดี
มาผู้ใหญ่
สวัสดี
ไม่ผิด
อืม
แล้วไหว้แล้วเกิดอะไรล่ะถ้าสมมุติว่าวัดไหนบอกว่าให้ไหว้พญานาคเนี่ยเราให้สติและปัญญาเนี่ย พญานาคเนี่ยเขามีความพยายามแบบไหนเขามีศรัทธาขนาดไหนเขาอยาก
อืม
อืม
อยู่ใกล้พุทธศาสนาขนาดไหน
เออ
เสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายพญานาคก็อยากมาเป็นคนเพื่อมาบรรลุธรรมในความเป็นมนุษย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นโยมเป็นมนุษย์แล้วนะโยมต้องตั้งมั่นตั้งใจโดยการเห็นเนี่ยเป็นแบบอย่าง
อืม อืม
เอาอย่างนี้โอเค
จริงต้องบอกว่าพญานาคเนี่ยเป็นไอดอลของความเพียรพยายามเหมือนกันอ่า
ไม่ผิดเลยเป็นความศรัทธาที่เขายังอยากอยู่ใกล้อยากปกปักดูแลพุทธศาสนาอันนี้โอเค
อืม
แต่เขาบูชาเพื่ออย่างอื่น
อืม
ไหว้แล้วรวยไหว้แล้วรวยไหว้แล้วรวยอย่างเงี้ยก็ลองไหว้
เนี่ย รวยอย่างเดียวอืม
ไม่ได้ไม่ใช่
ไปเถอะ แล้วแต่นะเพราะฉะนั้น
อ่า
อืม
ถ้าเรา รู้ว่าจริงๆในทางพุทธสอนอะไรมุ่งไปอะไรไม่ให้เกิดความเอ่อติดในอุปทานอะไรเงี้ยอุปสรรคคือความจริงความทุกข์คือความจริงใช่ไหมพุทธศาสนาสอนเฉพาะเรื่องความทุกข์
ครับ อืม
ใช่ไหมไม่เคยสอนเรื่องความสุข
อืม
เออ
ไม่ให้เราติดสุข
ทุกข์เท่านั้นที่เป็นสัจจะ
ครับ
ใช่ไหมเออนอกเหนือจากนั้นเป็นอริกะคือไม่จริง
อ่า
อ
อืมื ทุกข์เท่านั้นคือเรื่องจริงเนาะทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป
ม
อืม
นี่มันมีเนื้อหาแค่นี้
อืม
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราคุยกันต่อว่าเฮ้ยนอกจากเรารู้แล้วพุทธศาสนามุ่งไปทางไหน ปมที่มันควรจะต้องแก้
คือ
อ่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาทุกอย่างปัญหาของพี่ใหญ่ก็ตาม
อืม
แหมมันพูดกันไม่จบนะเพราะโหธรรมะมันเยอะข้อเหลือเกิน มันมีสักข้อไหมที่แบบขอให้แก้คำเดียวปึ้งแล้วจบทุกอย่าง
ไปถึงปัญหานี้
ปัญหานี้ด้วยปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมปัญหาประเทศชาติปัญหานู่นนี่ปัญหาพุทธศาสนาปัญหาพระเสื่อมปัญหานู่นนี่นั่น
อืม
ปัญหา คนติดไอ้ความโลภปัญหาเอหิบามาขายไม่ได้ปัญหาเต่าปัญหาอะไรเงี้ย ทุกปัญหาเลย
ขายไม่ได้ก็ไปซื้อสิ
คือมันสับสนเนี่ยเข้าใจว่ามันเยอะมันเยอะแล้วก็แบบว่าแล้วเราจะจับหลักอะไรดีเนาะ
เออ เออ
อืม
ก็มีคนบอกว่าหลักเดียวเลย แล้วไม่ต้องจำไม่ต้องศึกษาอะไรเลย
คือ เออ
ไม่ต้องศึกษาอะไรทั้งสิ้นให้ศึกษาคำเดียวคำว่าตัว และของเรา ตัวตนของของตนภาษาท่านพุทธทาสเรียกว่าตัวกูของกู
อืม
อ่า
ไอ้ลบลบตัวนี้เลยเหรอ
ใช่แค่นี้แหละศึกษาเลยว่าตกลงเราทำเนี่ยพี่ใหญ่ทำเนี่ยทำเพื่อตัวกูป่ะ
อืม
เปล่า
ของกูไหม
ไม่
อย่างเงี้ยคือถ้าเป็นตัวกูกับของกูต้องเป็นแบบกูต้องเป็นแบบนี้กูต้องเป็นแบบนั้นกูไม่ได้อย่างนี้กูไม่พอใจนู่นนี่นั่นเงี้ย ก็ทุกข์ไง
อืม
แค่เลย
ถ้าถ้าอุปทานไปอย่างนั้นก็เป็นทุกข์
อ่าแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราเข้าใจว่าเออตกลงนี้มันตัวกูหรือของกูหรือไม่ใช่ตัวกูตกลงทำไปแล้วตัวกูได้อะไรไหม
อืม
กูเอาอะไรไปได้ไหม
อืม
ไม่ได้นี่ของของกูกูหวงไป มันจะอยู่กับกูไปตลอดกาลหรือเปล่า นี่นะ
อืมให้เข้าใจ
ปัญหา ปมข้อเดียวที่อยากเคลียร์ให้ได้คือคาว่าตัวกูของกูจบ
อืม